สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ ทางช่องยอดจันทร์แฟมิลี่ครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำหมูยอเนื้อเด้งนะครับผม ทำหมูยอเนื้อเด้งกินกันครับ ซึ่งวิธีการทำก็ไม่ยากนะครับทำง่ายๆครับผม ก่อนอื่นเราไปดูวัตถุดิบ ขั้นตอนและก็ส่วนประกอบกันเลยนะครับ ไปเลยครับ วัตถุดิบที่เราใช้ครับ หมูสับหนึ่งกิโลกรัมครับผม ต่อมาเป็นเครื่องปรุงรสนะครับ เครื่องปรุงรส ของเราก็จะมีน้ำตาลทราย มีผงฟูนะครับ ต่อมาเป็นพริกไทยดำครับ แล้วก็ผงปรุงรส แป้งข้าวโพดนะครับ น้ำเปล่าเย็นจัด พอประมาณครับ แล้วก็เกลือครับผม มาเพื่อนๆเรามาเริ่มทำด้วยกันเลยครับ แป้งข้าวโพดสี่ช้อนโต๊ะนะครับ ต่อมาเป็น เกลือป่น เกลือป่นหนึ่งช้อนชานะครับ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผม ผงปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ผงฟูสองช้อนชา พริกไทยดำหนึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ใส่น้ำเย็นจัดลงไปนะครับ พอประมาณ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ โอเคครับ พอประมาณครับ ต่อมาเดี๋ยวเราจะเท ส่วนผสมลงในหมูสับของเรานะครับ ซึ่งหมูสับของเราก็ได้แช่เย็นไว้แล้ว หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ คลุกให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งครับ โอเคครับผม ต่อไปจะเป็นการปั่นนะครับ ก่อนปั่นเดี๋ยวเราใส่กระเทียมก่อนนะครับ ประมาณสามช้อนโต๊ะครับ ใส่มากหอมมากครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะครับ ตักหมูใส่เครื่องปั่นครับ เติมน้ำแข็งเข้าไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะปั่นจนละเอียดเลยนะครับ จนเนื้อเขาขึ้นฟูเลยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ น่าจะได้แล้วครับ เรามาเปิดดูกันครับ เนื้อหมูเด้งมากครับ บดจนละเอียดครับ เดี๋ยวเรามาตักใส่ชามกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะใช้กระดาษใสแรปไว้ แล้วไปใส่ฟิตสักหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วเราค่อยนำไปห่อนะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรานำไปใส่ช่องฟิตไว้สักหนึ่งชั่วโมงนะครับ ค่อยนำไปห่อและค่อยนึ่งกันนะครับ ครับหลังจากเราเอาออกจากฟิตมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการคนนิดหน่อยครับ เพื่อให้เนื้อหมูมันอ่อนตัวหน่อยนะครับ พอดีมันแข็งนิดนึง มามาเริ่มห่อกันเลยครับ เดี๋ยวผมขอตัด ก้านออกนิดนึงนะครับ ทำแบบง่ายๆครับ ตักหมูใส่ลงไปเลย พันพันพันมาเลยครับ นี่ เดี๋ยวรัดกลางก่อน อ่าเดี๋ยวตัดออก เดี๋ยวเราค่อยมาตัดแต่งทีหลังนะครับ นะครับ พับเข้าไป พันด้านบนไว้ ห่อก็ การห่อก็ห่อแบบง่ายๆตามใจชอบแล้วก็ได้นะครับ เราจะห่อแบบคล้ายๆข้าวต้มมัดครับท่านผู้ชม อ่าตัดออกตัดแต่งให้สวยงาม เป็นไงครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจัดใส่หม้อซิงกันนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปนึ่งกันครับ เดี๋ยวเรานึ่งทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปรอชมตอนสุกกันเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเนื้อจะเด้งจะนิ่มแค่ไหนครับ สุกเรียบร้อยครับท่านผู้ชมเนื้อมันเด้งมากเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาลองหั่นดูครับท่านผู้ชมว่าเนื้อจะเด้งแค่ไหนครับ เป็นระบายมานะมา โอ้โหท่านผู้ชมครับ ดูดิ ดูดิครับเนื้อเด้งมาก น่ากินมากครับ เออ ลองหั่นดู อื้อหือท่านผู้ชมครับ เนื้อสวยเด้งมากหอมมากครับ โอเค